สงสารน้องอ่ะ เห็นน้องมาเป็นอุ้ยเห็นน้องมาเป็นตัวอย่างนี้แล้วสงสารน้องเธอดูดิเห็นป่ะน้อง พี่จะไม่กัดเดี๋ยวเธอเจ็บ พี่จะไม่กัดครึ่ง พี่จะกัดทั้งคำขย้อนบ้าเลยล่ะอีบ้า สวัสดีจ้าขอต้อนรับสู่ channel เกียร์แซบนะจ๊ะ
เกียแซบ
วันนี้พี่เกียร์พามากินอาหารเกาหลีแล้วอยากกินอาหารเกาหลีช่วงนี้คือไม่รู้เป็นอะไร คือตื่นเช้ามาเสร็จโทรเรียกตั้มกับพึ่ง เฮ้ย มาแถวบ้านหน่อยพี่อยากกินอาหารเกาหลี ตอนนี้พี่เกียร์อยู่ที่ซอยนวลจันทร์นะ แล้วร้านนี้อยู่ในซอยนวลจันทร์ 38/1 นะ อยู่ระหว่างซอย 36 กับ 38 เลย อยู่แบบเป็นเวิ้งอะไรสักอย่างมีอาหารเยอะๆ เข้าไปจอดรถข้างในได้ 30 บาทเธอ เขาบอกว่าจอด 30 บาท จ่ายตั้งแต่เช้า 10 โมงจอดได้ถึงเที่ยงคืนอ่ะอยากใครอยากจอดจอดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร้านเนี่ยชื่อร้านว่าโอปป้าซารังเฮ คือจริงๆอ่ะเขามี story นะร้านเนี้ยคือจริงๆอ่ะเหมือนเจ้าของร้าน2คนอ่ะพี่ผู้ชายอ่ะเป็นเหมือนคนเกาหลีแล้วผู้หญิงอ่ะเป็นแบบได้สามีเกาหลีจ้าแล้วเขาทำทัวร์กันแล้วช่วงโควิดตกงานเขาก็เลยเหมือนมาทำอาหารเองที่บ้านพอทำอาหารเองที่บ้านเสร็จใช่ป่ะเขาก็เหมือนขาย Delivery มาเรื่อยๆแล้วสุดท้ายแล้วมีคนสั่งเยอะมากตอนนี้ก็เลยมาเปิดหน้าร้านซึ่งณวันที่มาถ่ายเขาบอกเขาเปิดมาได้สักประมาณปีกว่าละแล้วเขาบอกว่าอาหารอร่อยมากฉันไปดูในรีวิวเว้ยใน Google Map คือคนรีวิวมาสัก 50-60 คนแต่คะแนน 4.7 4.8 แกฉันก็รู้สึกว่าเฮ้ยร้านนี้ต้องกินแล้วอาหารมันมีหลากหลายมันมีอาหารเกาหลีที่แบบว่าไม่ต้องเข้าไปกินในเมืองแล้วมีความวาไรตี้หมูย่างก็มีซุปก็มีจาจางเหมี่ยนก็มีจิมดักยังมีเลยแกซึ่งฉันอยากกินมากจิมดักหากินยากมากงั้นเข้าไปเลยแน่นๆจุกๆสั่งมันทุกอย่างเท่าที่เราจะกินไหวแล้วก็เน้นของอร่อยวันนี้ happy มากเพราะว่าอยากกินอาหารเกาหลีจริงๆป่ะเข้าไปเลยดีกว่าโอปป้าซารังเฮอาหารเกาหลีจ้ะ เข้ามาในร้านร้านน่ารักมากมีที่ให้เด็กเล่นด้วยเธอแล้วก็ร้านแบบแต่งขาวๆดูเกาหลีเกาหลีเข้ามาในร้านต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะเนี่ยเขามีรองเท้าแล้วเห็นเจ๊พึ่งไหมเจ๊พึ่งนั่งรออยู่คือนางอ่ะเวลาแบบมาถ่ายนะนางจะไปเตรียมตัวรอกินตลอดเวลาอ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้างร้านแบบเกาหลีเกาหลีเหมือนมาเที่ยวเกาหลีเลยเธอ อ่ะไปก่อน เธอเมนูเขาน่ากินมาก แล้วคือแบบว่า คือแบบ เฮ้ย แต่ละอย่างคือแบบว่า เฮ้ย อลังการ แล้วดูแล้วน่าจะแบบ portion น่าจะใหญ่ เพราะว่าราคาจะแบบ 200-300 400-500 ก็มีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางเมนูเขาจะเขียนไว้แล้วว่าโอ้สำหรับกิน 2-3 คนสำหรับกิน 3-5 คนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดใครไม่กินเยอะเขาจะแบบมีเมนูแบบจานเดียวด้วยนะ นี่มีเมนูแบบจานเดียวอย่างนี้ด้วย นี่ด้วย ซึ่งก็เลยสั่งไปแล้วเรียบร้อยนะ คิมบับ อันนี้จะกินเป็นอูยองอูไงจำได้ไหมอูยองอูไง คิมบับเอาเป็นหมูย่างกิมจิ อันนี้ 200 นะ จิมดักไก่พะโล้550 อันนี้น่าจะเป็น portion ใหญ่ เพราะเขาบอกว่าจิมดักอะปกติหากินในไทยค่อนข้างจะยาก มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่หากินยากกว่าไอ้พวกจับแชร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เป็นซุปกิมจิ เขาบอกว่ากิมจิที่นี่ทำเองด้วย เอาเลยซุปกิมจิชิเกนะอันนี้ 265 บาท แล้วก็ไก่ทอดเกาหลีสุดโอปป้า อันนี้ 299 ตอกปอกกี combo ใส่คิมารีให้เรียบร้อยเลย 265 บาท อันนี้ขอสั่งเซตใหญ่เพราะเราอยากได้ความหลากหลายไง ก็คือจะเป็นบาร์บีคิวเซตเขาจะมีทั้งอะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนี่ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ถ้าเป็นบาร์บีคิวเซตนะ 950 บาท แต่เขาจะแบบเป็นเซตใหญ่เลย แล้วก็จะแบบมีทั้งแบบว่า 3 ชั้น สันคอสไลด์เบคอนอะไรอย่างเงี้ยย่างแล้วเสิร์ฟพร้อมแบบข้าวกับผักอีกเลยอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็จะมีจาจางมยอน อันนี้ 200 อันนี้อยากกินส่วนตัวเพราะชอบกินหมี่ดำ หมดยังอ่ะ อ๋อมีจุกกุมี อันนี้ของโปรดพึ่งเป็นปลาหมึกผัดซอสเผ็ดๆมั้ง อันนี้ 390 เราสั่งทั้งหมดกี่อย่างแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 อย่าง เอา 9 อย่างเลขมงคลมาเลข 9 ไง
แปดอย่างก็เลขมงคลนะพี่
ทำไมอ่ะ อ๋อ infinity ของจีนน่ะเหรอ เลข 8อ่ะเหรอ แต่ว่านี่เกาหลีนะ
ไม่จำเป็น
จริงเหรอ ไม่จำเป็นเหรอก็ถือว่าเป็น
ใช่
Asian เหมือนกันเหรอเงี้ยเหรอ
ถูก
อ่ะ พึ่งว่าไงก็ว่างั้น 8 อย่าง จริงๆมันกลัวฉันสั่งเพิ่ม กูเพิ่งกลัว เพิ่งกลัวเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัวหนูไม่เคยกลัว Infinity Infinity
อ่ะงั้นพี่สั่งเพิ่ม 88 อย่าง
แปดอย่าง Infinity ก็คือกินไม่หยุดอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคงั้นเอา8อย่างแค่นี้พอ เพราะฉะนั้นในเมื่อเพิ่ง confirm ว่า 8 อย่างเพิ่งไปสั่งค่ะ พี่จะนั่งรอกินสวยๆ
โอเคค่ะ
แต่อาหารเขาน่ากินมากเนี่ยเธอแล้วดูแต่ละอย่างดูแบบ เห็นป่ะ เห็นเมนูป่ะเนี่ยเห็นนะ น่ากินเนี่ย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 นะ โคตรดีอ่ะ ใครจะไปคิดว่ามีเกาหลีแท้ๆอยู่ในย่านแบบเลียบด่วนนวลจันทร์เลยอย่างนี้แล้วร้านโคตรน่ารักเหมือนมากินที่เกาหลีเอาจริงๆแต่อากาศร้อนข้างนอกเหมือนเมืองไทยเลย <laughs> ฉันจะไหม้แล้วเนี่ย เดี๋ยวรอดูอาหารว่าน่ากินขนาดไหนแกวันนี้ฉันตั้งใจมาก คือไม่อยากจะบอกว่าเฮ้ยอลังการมากคือแบบว่า portion แต่ละอย่างอ่ะไม่ได้น้อยเลยเธอคือเยอะมากเธออีตัวเมื่อกี้ตอนแรกอะไอจิมดักที่ตอนแรกว่า500กว่าบาทเธอรู้สึกเหมือนแพงใช่ป่ะเธอดูจานก่อนเดี๋ยวเทียบกับตัวฉันนะเดี๋ยวฉันต้องยืนไม่งั้นยกไม่ไหวเธอดูจานจิมดักอันนี้คือจิมดัก เธอดูก่อนเธอดูจานใหญ่ปะ ใหญ่มากแล้วดูเนี่ยไก่มาทั้งเท่าไหร่ อันนี้ก็คือไม่ได้หากินง่ายๆในไทยนะ แต่จริงๆมีขายแต่ร้านนี้เป็นร้านหนึ่งที่แบบมีขายจ้า มันจะเป็นเหมือนพะโล้เกาหลีนะ แล้วเป็นไก่นะ แล้วเป็นวุ้นเส้นหนึบๆ อันนี้ชอบมาก แล้วก็คือจะใส่พริกแห้ง ตอนไปเที่ยวเกาหลีอ่ะ ฉันชอบอันนี้มาก จริงๆ มันจะเค็มๆหวานๆเท่าที่รู้นะ มาที่จุกกุมี อันนี้คือจะเป็นปลาหมึกผัดซอสเผ็ด สั่งให้พึ่งเลย มาเป็นกระทะร้อนเลยจ้ะ เห็นปะ นี่ดูดิ น่ากินปะ นี่เห็นไหมฉันมี dolly หมุนให้ด้วยเห็นปะ เห็นปะ ฉันหมุนให้ด้วย ตากล้องไม่ต้องหมุนตาม ฉันหมุนเอง มาที่เซตบาร์บีคิวเซตที่แบบเป็นเซตใหญ่ 900 กว่าบาท แต่เธอดูหมูก่อน ทั้ง 3 ชั้น ทั้งเบคอน ทั้งหมูสไลด์ ชอบที่อะไรรู้ป่ะ ชอบที่แบบย่างให้เสร็จแล้ว ปกติแล้วคือถ้าเราไปกินแบบปิ้งย่างใช่ป่ะ ก็อยากกินหมูย่าง แต่บางทีก็จะรู้สึกอ้อตัวเหม็น <laughs> ตัวเหม็น แต่อันนี้คือแบบย่างให้เสร็จแล้วแล้วดู อันนี้คือ 950 นะจ๊ะ ดูดิ เบลเลอร์เทอร์อยู่นะ เบลเลอร์เทอร์อยู่นะ แต่ต้องระวังนะ เดี๋ยวน้ำมันหก หกไหมอะเออไม่หก <laughs> นึกว่าหกลดตัว มันมีน้ำมันหมูอยู่ข้างใน และผักที่เขาเสิร์ฟมาดูดิ ผักตุ้มๆ มีใบงา ผักดีมาก กระเทียมพริก น้ำจิ้ม เลิศ ผักคือใหญ่กว่าหัวฉันอีกอะดูดิ เห็นป่ะ ผักใหญ่กว่าหัวฉันอีก แล้วก็น้ำจิ้มเดี๋ยวเรามาชิม มันจะเป็นโคชูจังแหละพี่ว่านะ มาถัดที่เป็นตอกปอกกี อันนี้คือเป็นเซตที่เขาใส่ตัวเลยนะ คิมารีมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะแบบว่าดูเข้มข้น ดูคิมารีกรอบๆอะไรอย่างงี้นี่ อันนี้เป็นเมนูที่ฉันชอบมาก แล้วเวลาฉันกินแบบตอกปอกกีใช่ป่ะ ฉันจะเอาคิมารีป้ายตอกปอกกีแล้วเอาค่อยเอาเข้าปากมันจะฉ่ำๆชุ่มๆ อันนี้เป็นอีกหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เขาก็คือซุปกิมจิ เพราะเขาบอกว่าที่เนี่ยกิมจิทำเอง มาดูนี่มา นี่เธอ เนี่ยใส่เต้าหู้อ่อน นี่เต้าหู้ เต้าหู้ เต้าหู้ กิมจิ ดูเข้มข้นมากอะ เหมือนแกงส้มเนาะ และไปที่คิมบับ เมื่อกี้เราสั่งเป็นหมูกิมจิคิมบับ หมดจ้า เขาก็เลยสั่งเป็นนี่แทนเป็นทัคคาบี้ใส่ชีส เป็นไก่ อันนี้ 220 นะ เมื่อกี้อันแรกนะ 200 ถัดมาอันนี้เป็นไก่ทอดสูตรโอปป้าจ้ะ คือก็ใหญ่อีกเธอดู มือฉันยังไม่ถึงครึ่งไก่เลยอ่ะ อันนี้คือไม่น้อยเธอ เห็นปะ ดูดี ดูดี และดูดี อันเนี้ยฉันจะต้องปลื้ม ซอสกลิ่นดีมาก อันนี้ส่วนตัวอยากกินคนเดียว ก็คือจะมีเรียกอะไรนะ จาจางมยอน เป็นหมี่ซอสดำ แล้วเขาก็จะมีเครื่องเคียงนะซึ่งเครื่องเคียงเขาอะเสิร์ฟไม่อั้นจ้ะเสิร์ฟเรื่อยๆจ้ะแต่ไม่ได้เสิร์ฟให้เอากลับบ้านนะนั่งกินที่โต๊ะนะเขาก็จะเสิร์ฟแบบมีเหมือนเป็นลูกชิ้นปลาป่ะใช่มีลูกชิ้นปลามีกิมจิอันนี้มีมันฝรั่งแล้วก็มีผักนี่ คือของดูสะอาดสะอ้านดูทำเองเพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำเองไงก็คือเป็นที่น่าชื่นชมนะก็คือเจ้าของร้านนะทั้งจำชื่อเขาไม่ได้กับโอป้าตัวภรรยากับโอป้าเขาเหมือนประมาณว่าเขาคืออยู่ในวิกฤตโควิดใช่ป่ะเขาก็จะรู้สึกว่าอ๋อไม่ยอมแพ้เขาก็จะดิ้นเพื่อที่จะแบบทำหาหนทางหาช่องทางน่าสนับสนุนแล้วก็คืออาหารแต่ละอย่างน่ากินเพราะเป็นสูตรที่แบบโอป้าเป็นคนเกาหลีแท้ไงเธองั้นมาชิมกันเลยดีกว่าเนี่ยคือน้ำลายเอือกเอือกเอือกตลอดเวลาเอาอะไรดีต๊อกบกกีมาเป็นเมนูที่ฉันปลื้มที่สุดเลยต๊อกบกกีขอจ้วงเลยนะ ซอสดีมากต๊อกอะฉันว่าไม่ต่างกันเพราะส่วนใหญ่ต๊อกก็สำเร็จรูปแต่นี่คือแบบน้ำซอสดีมากไม่ได้ติดหวานนำด้วยคือมีความหวานแต่ว่ามันมีความเผ็ดแล้วหอมซอสดีมากพอกินมารีจิ้มเลยนะมา นี่เวลากินแล้วมันต้องป้ายป้ายอย่างนี้นี่ เป็นลูกชิ้นปลานะป้ายป้ายคิมมารี จุ่มลงไปเลยจ้า แล้วซอสเขาจะแบบคลักๆหน่อยนะซึ่งชอบอะไรที่แบบไม่แฉะมากเป็นคลักๆอย่างนี้เห็นป่ะ เกือบเสื้อเลอะเลยอะเสื้อเลอะเลยอะ อร่อยว่ะกรอบมากกรอบแบบกรอบไววอดมากอะ เออ happy อะมีร้านเกาหลีอร่อยๆใกล้บ้านแล้วอะชิมเครื่องเคียงมาเครื่องเคียง หอมกระเทียมมากกลิ่นกระเทียมกลิ่นงาหอมมากอันนี้อร่อยเลยผักอะ เครื่องดีหมดเลยว่ะ อันเนี้ยเผ็ดๆหอมๆเค็มๆหวานๆกิมจิปกติเป็นคนไม่ค่อยกินกิมจิแต่เขาบอกว่าร้านนี้ต้องกินซุปกิมจิฉันกินนะแต่ว่ากิมจิสดปกติไม่ค่อยกิน ต้องชิม เปรี้ยว อันนี้พี่กินได้อะพึ่งอันนี้อร่อยเลยอันนี้พี่กินได้ปกติฉันจะไม่ค่อยกินกิมจิอย่างนี้นะถามพึ่งดิมาที่ไก่ทอดมาไก่ทอดมือเลยแล้วกันนะเธอไก่นี่เห็นว่า ก้อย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  กินเลยนะ ซอสติดหวานนำแต่ไก่มานานมากแล้วมาจานแรกเลยยังกรอบอยู่เลยอ่ะ อันนี้คือไก่ทอดอร่อยเลยแล้วก็ซอสแบบโคชูจังแบบไม่ได้จัดจ้านมากมันมีความติดหวานนำนะแต่หวานแบบนัวนัวหวานแบบอร่อยอร่อยเลยอ่ะ อร่อยมากอ่ะเค็มอ่อนๆหวานนำแล้วหอมๆแล้วนัวๆ อันนี้ไม่ได้จัดมากเด็กน่าจะชอบอันนี้กินได้เลยไม่จัดจ้านแต่อร่อย หมาร้องไห้แล้วเนี่ย มาต่อที่อะไรดีจิมดักมาจิมดักมานี่จิมดักนะเอาวุ้นเส้นก่อนเป็นของที่ฉันโปรดปรานที่สุดในจิมดักเพราะมันจะฉ่ำๆน้ำซอสนะแล้วก็กินกับไก่นะไว้เดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีดกลัวกลัวกลัวดีดเธอ ดูหน้าฉันดูหน้าฉันฉันกลัวมันดีด
มันไม่ได้ดีดใส่พี่นะมันดีดใส่ผมไง
เอาเหรอโอเคถ้าดีดใส่ตั้มก็ถือพี่ถือว่าโอเคอยู่จริงๆขอชิมเส้นก่อนความหนึบๆนะเนี่ย อันนี้คือของโปรดฉันซึ่งหากินในไทยค่อนข้างแบบ ยากอยู่เหมือนกัน อันนี้ต้องสั่งมันมีความเค็มหวานเหมือนพะโล้นะแต่เขาใส่พริกแห้งมันจะมีความเผ็ดๆเติมเข้ามาแล้วคือแบบตัวเส้นอะหนึบหนึบหนับหนึบหนับคือชอบมากชอบมากเดี๋ยวขอที่หนีบที่หนีบหนีบไก่หนีบไก่เดี๋ยวแท้ไก่ก่อนนี่เธอไก่ไก่ไก่ คือเธออันนี้อร่อยร้านนี้ต้องกินจิมดักจริงๆคือดีเลยหาที่ไทยกินก็ยากแล้วเจอร้านก็ไม่ค่อยถูกใจแต่ร้านนี้ถูกใจ อร่อยมากอะไก่อะนุ่มแต่ไก่คือไก่แต่อีวุ้นเส้นเนี่ยกับอีน้ำซอสอะที่สุดวันเนี้ย เคยไหมเวลากินต้มยำกุ้งอะเรากินแต่เห็ดเหมือนกันสั่งจิมดักมามีไก่ใช่ไหมกินแต่วุ้นเส้น วันนี้ซุ่มซ่ามจังเลยอะแล้วเสี่ยงต่อการเสื้อเละทั้งทุกอย่างเลยเนี่ยมาต่อที่อะไรดีต่อที่จาจังมยอนนะจะดูดสุดๆคนเกาหลีคือต้องดูดให้สูดเพราะอะไรให้เกียรติเราต้องให้เกียรติเส้นบะหมี่และพ่อครัวมาเละไปหมดแล้วในวันเนี้ยดูเส้นเห็นไหมเส้นมีความแบบ เห็นปะเส้นมีความแบบคลุกเลยนะเพราะมานานแล้วต้องรีบคลุกต้องรีบคลุก นี่ กินแล้วนะ เส้นอร่อยมากอ่ะปากดำใช่ไหม เส้นอร่อยมากเส้นโคตรอร่อยเส้นหนึบมากแล้วซอสอ่ะออกแบบเค็มๆหวานๆนัวๆหอมๆอารมณ์เหมือนสตูอ่ะ แนะนำว่ากินร้านเนี้ยไม่ควรใส่เสื้อขาวมา คือจะกินตะปอกกีก็ต้องระวังซอสแดงกินจิมดักก็ต้องระวังซอสพะโล้กินนี้ก็ซอสดำอีกตุกุมีซอสเผ็ดอีก อุ้ยตายฉันเพลิดเพลินกับอันนี้จังเลยอ่ะขอกินผักดองผักดองนี่ ไม่ต้องบอกก็ได้ใช่ไหมดูหน้า กรอบกรึบมากไม่ได้หวานโดดด้วยมีความเปรี้ยวอมหวานเบาๆแล้วหอมแล้วผักแบบว่ามันยังมีความกรอบอยู่ฉันขอได้ไหมฉันชอบอีนี่มากเธอรู้ว่าฉันเป็นคนชอบกินอีจาจังมยอนมากเนี่ย เลอะเทอะ แต่มันแสดงถึงความอร่อยไงยอมแล้ว ดีมาก แล้วยังไม่ move on ไปไหนด้วยนะ <laughs> ฉันยังอยู่กับไอ้นี้อยู่ เดี๋ยวอย่างอื่นไม่ได้กินเดี๋ยวเรามาที่เหลืออีก3อย่างเหลือที่โอ้ย4อย่างเหลือคิมบับเหลือหมูย่างเหลือซุปกิมจิแล้วก็เหลือจุกุมี่มาเดี๋ยวไปที่คิมบับก่อนคิมบับ ไก่แน่นมากแล้วพอคือแบบมันผักดองมันมีอะไรทุกอย่างเข้าไปนะ ดี เฮ้ดูนี้สวยป่ะ เหมือนศิลปะเลยเนาะ เต็มปากเต็มคำจะบอกว่าเป็นร้านเกาหลีที่อร่อยอร่อยเลยอะเราไม่ต้องเข้าเมืองแล้วจริงๆจริงๆอ่ะที่หมูย่างมาหมูย่างหมูย่างเอาผักก่อนหมอจะได้รักหมอจะได้หลงนะ แล้วเธอดูเขาให้ผักมาเมื่อกี้เห็นที่เรียงๆใช่ไหมนุกเป็นใบๆใช่ไหมให้มาเป็นห่วงอย่างนี้เลยจ้าให้มาเป็นห่วงอย่างนี้เลยจ้าแล้วก็มีใบงาเธอนี้ใบงาเป็นปึกนะดูใบงาเป็นปึกใครชอบกินใบงามากินได้ พริกนิดนึงนะพริกนิดนึง พริกจากกระเทียมนะจ๊ะเราต้องกินให้ครบ แล้วก็หมูสิจ๊ะ3ชั้นเลยจ้ะเรามาเพื่อการนี้จ้ะอันนี้หมูสไลด์ใส่ด้วยจ้ะเอาทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ เห็นปะแล้วก็ซอสจ้ะ นี่ ป้ายลงไปเลยจ้า นี่ จริงๆเขาต้องห่อข้าวนะแต่ว่าผักฉันห่อไม่ได้แล้วเธอคือหมูล้นน่ะหมูล้นน่ะเดี๋ยวค่อยตักข้าวเข้าไปแล้วกันนะ มันดีตรงที่มีคนย่างให้ชอบตรงนี้ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่สั่ง950นะเขามี400กว่าบาทเธอเอา3ชั้นอย่างเดียวเอาหมูสไลด์อย่างเดียวเนื้อก็มี ขอข้าวตามหน่อย มาที่จุกกุมี่จุกกุมี่ นี่เธอ หูตัวบักเอกเลยอ่ะ โหตัวใหญ่มากสงสารน้องอ่ะเห็นน้องมาเป็นอุ้ยเห็นน้องมาเป็นตัวอย่างนี้แล้วสงสารน้องเธอดูดิเห็นป่ะน้องพี่จะไม่กัดเดี๋ยวเธอเจ็บพี่จะไม่กัดครึ่งพี่จะกัดทั้งคำขย้อนบ้าเลยล่ะอีบ้า สงสารน้อง
เป็นไงบ้างน้อง
น้องสดมาก สงสารน้องอ่ะ ไม่กล้ากัดครึ่งเดี๋ยวน้องเจ็บซอสอ่ะเผ็ดแต่เผ็ดกำลังดีไม่ได้เผ็ดแบบเวอร์วังแล้วก็ไม่ได้ติดหวานแบบหวานเวอร์อ่ะคือแบบว่านัวหมดเลยร้านเนี้ยปกติหลายร้านที่เคยไปกินอ่ะมันแบบเผ็ดหวานชัดไงอันนี้คือเผ็ดนัวเผ็ดกำลังดีตอนที่เรายังไม่กินอะไรอ่ะอ๋อซุปกิมจิมาเลยมา เต้าหู้ดีอ่ะ ร้านนี้เอาจริงอยากจะบอกว่ามีความใกล้เคียงแกงส้มที่ไม่หวานแบบที่สุดร้านอื่นยังมีความรู้สึกกิมจิแต่ร้านนี้มีความใกล้เพราะว่ามีความเผ็ดนำ เผ็ดหอมเผ็ดอวนอยู่ในปากอร่อยเต้าหู้ดีเฮ้ยกิมจิร้านนี้ฉันกินได้อ่ะปกติฉันจะกินไม่ค่อยเยอะนะกิมจิอ่ะแต่นี่คือแบบดีเลยแล้วก็สามชั้นจ้า คือกุศโลบายของเกาหลีเวลาเขากินอ่ะสามชั้นเพราะเวลาเขาเป็นเมืองหนาวเธอแต่เราเป็นเมืองร้อนว่ะแต่กินไหมกิน ตุ๋นนานมากก็เลยว่านุ่มละลาย นุ่มละลายเลยเอาจริงอ่ะยังมีอีกหลายเมนูที่อยากสั่งนะอย่างทักคาวบี้เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยแต่ว่ามา3คนไงเกรงว่าจะไม่หมดเอาเป็นว่าชิมให้ดูครบเรียบร้อยแล้วขอกินจริงจังแล้วเดี๋ยวไปปิดจบเลยดีไหมของหวานอยากกินเลยเนาะเพราะของข้าวอ่ะไม่น่าจะรอดแล้วล่ะวันนี้เดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเท่าไหร่นะ เธอฉันอยากจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นร้านอาหารเกาหลีที่อร่อยอร่อยในย่านนวลจันทร์คืออร่อยแบบโคตรอร่อยหลายเมนูมากเธอคือดีเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวพวกหมูย่างนะก็คือแบบเป็นอร่อยมาตรฐานเลยเครื่องเยอะผักเยอะคือทุกอย่างแบบมาจัดเต็มและที่สำคัญไม่ต้องย่างเองมีคนย่างให้เรียบร้อยแต่ที่ฉันปลื้มปริ่มเลยนะจิมดักเธอต้องสั่งจิมดักนี่คือที่สุดคืออร่อยมากคือ มันไม่ได้จะหากินในเมืองไทยง่ายๆ คือมีร้านขายนะ แต่ที่อร่อยแล้วถูกใจอ่ะหายากหายากต้องเข้าไปโคเรียนทาวน์ในเมือง แล้วนี่คือย่านนวลจันทร์ไง คือใครจะไปคิดว่ามีร้านอาหารแบบเกาหลีอร่อยอร่อยซอสแบบพะโล้เกาหลีนะ มันก็จะแบบมีความเค็มหวานชัดใช่ป่ะ แล้วมีใส่พริกแห้งมันจะหอมพริกอ่ะ มันมีเผ็ดเผ็ดแซมนิดนึงวุ้นเส้นหนึบหนึบโคตรอร่อยนะ แล้วก็ไอตัวจุกุมิไอปลาหมึกสดมาก ไม่กล้ากัดน้องครึ่งตัวต้องกัดน้องทั้งคำเดี๋ยวน้องเจ็บ คืออร่อยหลายอย่างอยากจะให้มาลอง แล้วจริงๆอ่ะหลังกล้องอ่ะคือพอเสร็จแล้วอ่ะคือมีกินนี่ไข่ตุ๋นชีสอร่อยอีกอะไรอย่างนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นบนโต๊ะเมื่อกี้เท่านั้นเนาะก็คือทั้งหมด 3,119 บาทนี่ เหมือนแพงใช่ป่ะ ใช่ราคาจะสูงนิดนึงแต่เธอวัตถุดิบเขาเกาหลีหลาย ๆ อย่าง ตัวเจ้าของร้านโอป้าเป็นคนเกาหลีเอง วัตถุดิบบางอย่างเขาก็เอามาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญเมื่อกี้เรากินใช่ป่ะแล้วรู้ใช่ไหมว่าตั้มกินเก่งแล้วพึ่งกินเก่งกว่าหลายเท่านัก คือถ้าเกิดพึ่งกินไม่ไหว คือมันเยอะมากจริง ๆ ซึ่งพึ่งไม่เคยทำให้พี่ผิดหวัง แต่วันนี้พี่ผิดหวังกับพึ่งมาก แล้วเอากลับบ้านนี่เลยจ้าเสมือนกินได้อีก3มื้อจ้าไอ้ที่เห็นบนโต๊ะเมื่อกี้แล้วกินกันเต็มที่แล้วนะ คือกินข้าวไปคนละ2ถ้วย ก็ยังมีข้าวกลับอีกนะ แล้วเนี่ยคือหมูเนี่ยหมูย่างนี่เห็นปะกลับมาเป็นกล่องจานเปลเลยเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเหมือนเราจ่ายไปเมื่อกี้3,000กว่าบาทก็จะกินได้ประมาณ 3 มื้อถึง 4 มื้อโดยประมาณ หรือเพิ่งกินมื้อเดียวหมดไหม
ไม่หมดค่ะ
<laughs> โอเคว่าเอาเป็นว่าปิดจบ vlog เลยแล้วกัน <laughs> นี่คืออิ่มมากจริงๆ ถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกรุงเกรงกรุงเกรงให้ฉัน เจอกันใหม่ vlog หน้าไปก่อนนะจ๊ะดูสิพรุ่งนี้เข้าออฟฟิศฉันเอากลับบ้านไปกินด้วยก็ได้ ฉันจะได้บอกว่าพรุ่งนี้ไม่ต้องซื้ออะไรที่ออฟฟิศกินใช่ป่ะนั่งกินของวันนี้แหละอร่อยไปละ